บทที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม จุดอ่อน คุณเป็นใครเข้ามาได้ยังไง เฮอร์มิสข่มวดคิ้วพลังเวทพุ่งพล่านรอบตัวเขา และดาบในมือของเขาก็เปล่งประกายแสงสีทอง แรงกดดันของนักรบระดับเซนต์กดทับลงบนหญิงสาวในชุดดำ มันไม่ใช่ว่าเขาแสดงปฏิกิริยาเกินเหตุ แต่มันเป็นเพียงเพราะรูปร่างหน้าตาของหญิงสาวแปลกประหลาดเกินไป เนื่องจากเป็นระดับนักบุญปฏิกิริยาและการรับรู้ของเขาจึงเหนือกว่าคนทั่วไปมาก แต่เขาก็ไม่สามารถตรวจจับการปรากฏตัวของเธอได้เลย และเขาก็ไม่สามารถรู้สึกถึงออร่าของเธอได้ด้วย การไม่สามารถสัมผัสออร่าได้นั้นมักหมายถึงเพียงสองสิ่งเท่านั้น อีกฝ่ายมีสิ่งของที่สามารถซ่อนพวกเขาจากการรับรู้ของนักบุญ หรือไม่ก็มีพลังที่เหนือกว่าเขา ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็ไม่ใช่ข่าวดี แน่นอนว่าคนธรรมดาที่อ่อนแออย่างยิ่ง ซึ่งกำลังใกล้ความตายอาจมีออร่าที่ตรวจจับไม่ได้ แต่สถานการณ์นั้นไม่เกี่ยวข้องเลยกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ตอบคำถามของฉันหน่อยนะคะ คุณหนู ไม่งั้นฉันคงต้องหยาบคาย เฮอร์มิสเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ปรับท่าทางราวกับว่าเขากำลังจะพุ่งเข้าใส่เมื่อใดก็ได้ หญิงสาวไม่ตอบคำถามของเขาใบหน้าของเธอยังคงไม่มีอารมณ์ และเธอไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆ เลยต่อแรงกดดันระดับนักบุญที่เข้ามาจู่โจมเธอ ขณะที่ทั้งสองกำลังเผชิญหน้ากันอยู่นั้น ก็มีเสียงโหวกแหวกดังขึ้นไม่ไกลนัก ตามมาด้วยเสียง ปัง และกำแพงเตี้ยๆก็พังทลายลงมา ทำให้เกิดรูขนาดใหญ่ขึ้น คนคนหนึ่งสวมชุดเกราะครึ่งแผ่นสีขาว ฝั่งทอง ถูกโยนลงบนสนามหญ้าข้างทางเดินราวกับตุ๊กตาผ้าขี้ริ้ว คนคนนี้เปื้อนเลือดเต็มตัว และแขนข้างหนึ่งก็ขาดไปด้วยเนื่องจากแรงกระแทกที่แรงเกินไป เขาจึงกลิ้งไปมาบนพื้นหลายครั้ง เลือดกระเซ็นเหมือนน้ำขณะที่กลิ้ง ทำให้ใบหญ้าเปื้อนเลือดเลือด เป็นทางยาวตามเขาไปดูจากปริมาณเลือดแล้ว เขาไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ ความวุ่นวายนี้ดึงดูดความสนใจของเฮอร์มิส แต่เขาตั้งใจจะมองดูเท่านั้น อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเห็นสัญลักษณ์ไม้กางเขนกลวงอันเป็นเอกลักษณ์พร้อมแหวนทองคำบนที่ป้องกันไหล่ของบุคคลนั้น รูม่านตาของเขาก็หดตัว โคเมอร์สัน ดวงตาของเฮอร์มิสแสดงถึงความวิตกกังวล แต่เขาไม่กล้าที่จะทำอะไรหุนหันพลันแล่นในตอนนี้ เพราะถึงอย่างไรก็ยังมีผู้มาใหม่ลึกลับที่มีความแข็งแกร่งที่ไม่รู้จักอยู่ตรงหน้าเขา ผ่านรูในกำแพงที่พัง มีร่างสูงใหญ่สวมชุดเกราะโลหะทั้งตัวประหลาดเดินเข้ามา หมวกกันน็อกหนามีหน้ากากซ่อนอยู่หลังที่ป้องกันคอที่ยื่นออกมา และแสงสีเขียวส่องสว่างตรงตำแหน่งที่ควรจะเป็นดวงตา เสียงฝีเท้าอันหนักหน่วงดังออกมาจากเท้าของบุคคลในชุดเกราะ และในมือของเขาเขาถือค้อนสงครามด้ามยาว ซึ่งมีคริสตัลฝังอยู่ที่หัวค้อน ทำให้ดูเหมือนงานฝีมือหยาบๆในสายตาของเฮอร์มิส วัตถุประหลาดชิ้นนี้ดูคล้ายกับชุดเกราะอัศวินเวทมนต์ที่ใช้เทคโนโลยีเวทมนต์ แต่ก็ดูไม่เหมือนเป็นสิ่งที่คนทั่วไปสามารถสวมใส่ได้ มีใครได้รับมรดกของนราชีไปหรือไม่ มิฉะนั้นแล้วนอกจากอาณาจักรสี่อาณาจักรใหญ่ และอาณาจักรพระจันทร์สีเงินแล้ว ก็ไม่มีใครควรมีความสามารถสร้างสิ่งแบบนี้ขึ้นมาได้ ในขณะที่เฮอร์มิสกำลังจมอยู่กับความคิด บุคคลประหลาดสวมชุดเกราะก็ฟาดค้อนสงครามในมือของเขาโดยตรง ฟาดไปที่บุคคลที่นอนอยู่บนพื้น ซึ่งไม่มีใครทราบชะตากรรมของเขา เมื่อเห็นเช่นนี้เฮอร์มิสก็ไม่สนใจอะไรอีกแล้ว เขาหันกลับไปเพื่อรีบไปช่วยคนคนนั้น เขาสัมผัสได้ว่าโคเมอร์สันยังไม่ตาย แม้ว่าออร่าของเขาจะจางๆ แต่ถ้าเขาไปถึงทันเวลาก็มีโอกาสที่จะช่วยชีวิตเขาได้ แต่น่าเสียดายที่ความคิดของเขาไม่สามารถกลายเป็นความจริงได้ ก่อนที่เขาจะวิ่งออกมาจากระหว่างเสาที่ด้านข้างของทางเดิน เปิดโล่ง กระดูกสีขาวจำนวนหนึ่งก็แตกออกมาจากพื้นอย่างกระทันหัน พุ่งตรงไปที่หัวของเขา การโจมตีอย่างกระทันหันนี้ไม่เร็วพอต่อหน้าเฮอร์มิส ผู้ช่ำชองในการต่อสู้ เขาหลบการโจมตีอย่างรวดเร็ว และพุ่งเข้าหาโคเมอร์สันที่นอนนิ่งราวกับสายฟ้า แต่ก่อนที่เขาจะสามารถเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติม เขาก็รู้สึกว่าร่างกายของเขาแข็งทื่ออย่างกระทันหัน ไม่มีการตอบสนองใดๆเลย แสงสีฟ้าที่ส่องลงมาปกคลุมเขา และพลังที่ไม่อาจต้านทานได้ดึงเขาให้ถอยกลับไป เขาทำได้เพียงแต่เฝ้าดูอย่างช่วยอะไรไม่ได้ในขณะที่ชายสวมชุดเกราะทุบรองผู้บัญชาการของเขาจนกระเด็นไปด้วยค้อน ขณะที่เขาถูกเหวี่ยงถอยหลังอย่างรวดเร็ว โคเมอร์สันกระแทกเข้ากับกำแพงอิฐทำให้กำแพงบุ๋มลงทันที และเกิดรอยแตกคล้ายใยแมงมุมในทันที รองผู้บัญชาการที่ถูกเหวี่ยงออกไปก็ถูกแรงกระแทกดีดกลับ และล้มลงกับพื้น หากตอนนี้เขาอาจมีลมหายใจได้หลังจากถูกโจมตีด้วยเกราะที่บุบไปครึ่งหนึ่ง เขาก็คงตายอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเฮอร์มิสไม่ได้เห็นฉากนี้อย่างครบถ้วน เพราะเขาถูกกระแทกอย่างรุนแรง ลงสู่พื้นทางเดินเปิดโล่งภายใต้เวทมนต์แรงโน้มถ่วงของเย่เฉินซิงไปแล้ว เฮอร์มิสต้องการที่จะดิ้นรน แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามมากเพียงใด ร่างกายของเขาก็เหมือนกับถูกขังอยู่ในโลงศพเหล็กขนาดเท่าคนจริง ความแข็งแกร่งที่เขาได้รับจากพลังระดับนักบุญ ซึ่งทำให้เขาสามารถต้านทานหินยักษ์ที่ขว้างด้วยเครื่องยิงหินได้นั้น ไม่มีที่ว่างสำหรับการต่อต้าน นี่เป็นครั้งแรกที่เฮอร์มีสรู้สึกอ่อนแอขนาดนี้ ไร้พลังยิ่งกว่าตอนที่เขาเผชิญหน้ากับมังกรแดงระดับนักบุญเมื่อหลายปีก่อน และเผชิญหน้ากับแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวของมันโดยตรง มันไม่ใช่ความรู้สึกที่ติดอยู่ในหล่มโคลน เนื่องจากแรงกดดันจากบุคคลที่มีอำนาจ แต่เป็นเพียงการถูกกดขี่โดยพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ เหมือนกับมนุษย์ที่ถูกฝังด้วยโคลนถล่ม ซึ่งการดิ้นรนนั้นไร้ประโยชน์ คุณ คือ ใคร กันแน่ พลังนี้ไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันเป็นสิ่งอื่นที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากความรู้สึกของพลังงานเวทมนต์ เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต เย่เฉินซิงจ้องมองเฮอร์มิสที่ถูกกดขี่ ดวงตาสีฟ้าของเธอสงบและไม่หวั่นไหว ไม่แสดงความต้องการที่จะตอบคำถามของเขา เย่เฉินซิงไม่ได้วางแผนที่จะฆ่าผู้ชายคนนี้ เพราะเธอได้เห็นข้อมูลของเขาแล้ว ผู้ชายคนนี้เป็นคนดีไม่ได้ทำอะไรที่น่ารังเกียจ และยังมีการทำความดีมากมายในนามของเขาด้วย แม้ว่าผู้ชายคนนี้จะเป็นคนโง่ที่ถูกหลอก และอยู่กับผู้หญิงที่เรียกว่านักบุญ แต่เขาก็ดูเหมือนจะไม่รู้สีสันที่แท้จริงของเธอ พูดตรงๆว่าตอนนี้เย่เชงซิง อยากจะละเลยทุกสิ่งทุกอย่างและฆ่าทุกคนที่นี่จริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากได้ยินว่า สัตว์ร้ายพวกนี้จับลูโอเคียนยูและพาเธอมาที่นี่ได้อย่างไร แต่สติที่ยังมีอยู่ก็ทำให้เธอกลับหยุดชะงัก บิชอปที่เธอได้สอบถามระหว่างทางมาที่นี่ได้เปิดเผยข้อมูลมากมาย รวมทั้งแผนการของระดับสูงของกลุ่มพวกเขาด้วย กาเลียเป็นเพียงตัวแทนเท่านั้น นักบุญหญิงของกลุ่มที่เป็นระเบียบเรียบร้อยตัวจริง คือพี่สาวของเธอ กลุ่มที่เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่กล้าที่จะยอมเสียโอกาสต่อรองที่สำคัญในการยึดอำนาจไป เพราะพวกเขาได้ส่งนักฆ่าจำนวนนับไม่ถ้วนไปฆ่านักบุญหญิงของกลุ่มตรงข้าม ดังนั้นพวกเขาจึงกังวลเรื่องการตอบโต้ด้วยเช่นกัน การตายของตัวแทนนักบุญและลูกน้องที่ไม่สำคัญบางคนเมื่อเทียบกับการตายของนักบุญผู้ล้ำค่าสองคน อย่างแรกอาจเป็นเพียงการยั่วยุ แต่อย่างหลังถือเป็นการตบหน้าอีกฝ่ายหนึ่ง เย่เฉินซิงไม่กลัวที่จะต่อต้านโบสถ์แห่งแสง แต่เธอหวังว่าจะชะลอปัญหาไว้ก่อน ความเย่อหยิ่งของอีกฝ่ายจะทำให้เธอมีโอกาสนี้ ให้เวลาเธออีกสักหน่อย และเมื่อไพ่เด็ดของเธอพร้อมแล้ว เธอก็จะมีทุนพอที่จะต่อสู้กับไพ่เหล่านั้น เย่เฉินซิงเดินไปหาเฮอร์มิส แล้วก้มมองเขา เฝ้าดูเขาดิ้นรนด้วยพลังทั้งหมดที่มี แต่พบว่าแม้แต่การขยับนิ้วภายใต้เวทมนต์แรงโน้มถ่วงก็เป็นเรื่องยาก คราวนี้ฉันจะไม่ฆ่าคุณ เสียงเย็นชาดังขึ้นในจิตใจของเฮอร์มิส เฮอร์มิสพยายามเบือนสายตา เพื่อมองดูหญิงสาวในชุดดำตรงหน้าเขา ดวงตาที่จ้องมองเขาราวกับเหวลึกที่เย็นยะเยือก จนกระดูกสะท้าน ทำให้กระดูกสันหลังของเขาสั่นสะท้าน บอกคนที่อยู่ข้างหลังคุณว่าอย่ามายั่วฉัน ครั้งหน้าฉันจะไม่ยับยั้งชั่งใจอีกต่อไป บทที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ความสงสัยของเดอเบิร์ตเฮอร์มิส ไม่รู้ว่าเขาถูกตรึงอยู่กับพื้นนานแค่ไหน แต่เขาได้ยินเสียงระเบิด และเสียงตะโกนอย่างต่อเนื่องในระยะไกล สลับกับเสียงครวญครางอันเจ็บปวด จนกระทั่งเด็กสาวและคนสวมเกราะจากไปสักพัก พลังประหลาดที่อยู่บนตัวเขาจึงหายไปพร้อมกับแสงเรืองแสงสีฟ้าที่หายไป เฮอร์มิสใช้เวลาฟื้นตัวนานพอสมควร แต่ก็ยังลุกขึ้นไม่ได้ การโจมตีครั้งนั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าความเจ็บปวดในร่างกายยังคงกระตุ้นเส้นประสาทของเขาอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับโดนบีเฮมอธตีโดยที่ไม่ได้สวมชุดเกราะ แม้ว่าถ้าเขาต้องเปรียบเทียบ มันคงจะเหมือนกับเขาตีบีเฮมอธมากกว่า ขณะที่เฮอร์มิสกำลังจมอยู่กับความคิด ก็มีมือมาจับด้านหลังคอเสื้อของเขา ยกเขาขึ้นโดยตรงและปล่อยเขาเมื่อเขาได้ยืนขึ้นแล้ว ดูเหมือนอาการของคุณจะไม่ดีขึ้นกว่าฉันมากนัก เสียงที่ค่อนข้างแหบพร่าและมีเค้าลางของความเสียดสีพูดกับเขา เฮอร์มิสหันศีรษะเล็กน้อย เพื่อมองไปด้านหลังเขา และเมื่อเห็นชายผ้าคลุมสีดำที่มีลวดลายสีแดง เขาก็เลิกหันกลับไป เพราะรู้สึกบวมและเจ็บปวดอย่างเห็นได้ชัดทุกครั้งที่เคลื่อนไหว ไม่ใช่แค่คอของเขาเท่านั้น ข้อต่อแทบทั้งหมดในร่างกายของเขารู้สึกแบบนี้ เฮอร์มิสไม่กล้าขยับตัว เพราะกลัวว่าเขาจะล้มลงพื้นอีกครั้ง และจะยิ่งทำให้เจ็บปวดมากขึ้น ท่านทำอะไรลงไป พระแม่มารีอยู่ที่ไหน ผมไม่รู้ครับ แต่ยังไงก็ตามตอนนี้ผมคงไปไม่ไหวแล้ว คุณเดอเบิร์ตหมายถึงอะไร ชายสวมชุดดำที่สวมหน้ากากไม้กางเขนสีแดงอยู่ข้างหลังเฮอร์มิส หยิบม้วนกระดาษออกมาจากแหวนมิติของเขา แล้วฉีดพลังเวทมนต์ลงไปทันที ม้วนกระดาษถูกเปิดใช้งานลอยขึ้นไปในอากาศ และคลี่ออกจากนั้นก็ถูกเปลวไฟสีน้ำเงินที่ปรากฏขึ้นจากอากาศบางๆเผาไหม้แสงสีทองอ่อนๆ สาดส่องลงมายังเฮอร์มิส รักษาอาการบาดเจ็บภายในของเขาอย่างต่อเนื่อง ไม่นานเฮอร์มิสก็รู้สึกว่าความเจ็บปวดลดน้อยลงมาก เฮอร์มิสหันกลับมาอย่างรวดเร็ว จับคอเสื้อของบุคคลที่อยู่ข้างหลังเขา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ ทำไมคุณไม่ปกป้ององค์หญิงศักดิ์สิทธิ์ล่ะ อีกฝ่ายคงเล็งเป้าไปที่องค์หญิงศักดิ์สิทธิ์ ในฐานะผู้พิทักษ์โลหิตศักดิ์สิทธิ์ของคริสตจักร ทำไมคุณไม่ปกป้ององค์หญิงศักดิ์สิทธิ์ล่ะ การแสดงออกของเดอเบิร์ตภายใต้หน้ากากของเขาเหมือนกับว่าเขากำลังมองคนโง่เขลา เขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับคนไร้เดียงสาคนนี้ เฮอร์มิส กลุ่มผู้มีระเบียบไม่เหมาะกับเขา เขาจะต้องกลายเป็นผู้เสียสละเร็วหรือช้า เจ้าคิดว่าข้าไม่ได้ไปหรือ ตอนที่สถานที่แห่งนี้ถูกโจมตีข้าก็เคลื่อนไหวแต่เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าเจออะไรเข้า ข้าถูกซุ่มโจมตี อย่างน้อยก็มีพวกที่ใช้อาวุธพลังงานเวทที่ไม่รู้จักจำนวนนับสิบคนเล็งเป้ามาที่ฉัน อาวุธพลังงานเวทของพวกเขาแข็งแกร่งมาก สามารถไปถึงระดับแปดได้ และการโจมตีของพวกเขาก็แทบจะไร้เสียง ฉันตอบสนองเฉพาะตอนที่การโจมตีกำลังจะมาถึงฉันเท่านั้น ไอเทมป้องกันเวทมนต์สามในสี่ชิ้นที่อยู่บนตัวฉันพังลง และฉันก็วิ่งวุ่นไปมาเหมือนหนูตลอดเวลา นอกจากนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตธาตุสีม่วงที่สามารถใช้เวทมนต์มิติไล่ตามฉันอีกด้วย ความแข็งแกร่งของมันไปถึงระดับกึ่งนักบุญแล้ว และการโจมตีของมันไม่สามารถป้องกันได้เลย เหตุผลที่ฉันยืนอยู่ต่อหน้าคุณได้ ตอนนี้ก็เพราะว่าอีกฝ่ายถอยหนีไป ไม่เช่นนั้น คุณคงจะพบเพียงศพของฉันที่ยังไม่สมบูรณ์เท่านั้น เมื่อฉันมาที่นี่สถานที่เกือบทั้งหมดในคริสตจักรที่สามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้ ล้วนแต่มีร่องรอยของการถูกแทรกแซง และเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ภายในและกองทัพผู้พิทักษ์ก็นอนอยู่บนพื้นทั้งหมด แล้วคุณเข้าใจไหม ศัตรูเข้าใจเราดีแล้ว และพวกเขาก็อดทนอดกลั้นแล้วมิฉะนั้น ถ้าคุณค้นหาทั่วทั้งโบสถ์ตอนนี้ คุณจะไม่พบคนมีชีวิตอยู่ แม้แต่คนเดียว หลังจากได้ยินคำพูดของดูเบิร์ต เฮอร์มีสก็ปล่อยมืออย่างเงียบๆหยิบอาวุธของเขาออกมาแล้วจากไปโดยไม่หันกลับมามอง ดาเบิร์ตมองเฮอร์มิสเดินจากไปโดยไม่ได้ตั้งใจจะติดตามเขา เขาเดาได้ว่าเฮอร์มิสจะทำอะไรแต่พูดตามตรง หากเป้าหมายของคนเหล่านั้นคือกาเลียจริงๆ ตอนนี้ก็สายเกินไปเสียแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการลอบสังหารหรือการลักพาตัว เนื่องจากอีกฝ่ายหยุดการกระทำแล้ว แสดงว่าวัตถุประสงค์ของพวกเขาบรรลุผลแล้ว แต่มันเป็นเรื่องแปลกมาก คนเหล่านี้ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มปฏิรูป กลุ่มปฏิรูปไม่มีความสามารถที่จะจัดตั้งหน่วยลอบสังหาร เช่นนี้ได้ มิฉะนั้นพวกเขาคงไม่เลือกโจมตีตอบโต้เพื่อป้องกันตัว เมื่อต้องเผชิญกับกลอุบายลับลับนับไม่ถ้วนจากกลุ่มออเดอร์ลี่ ยิ่งไปกว่านั้น มีเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้นของมรดกเทคโนโลยีพลังงานเวทมนต์ไอเรสเซลที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้โดยศาสนานิกายปูโนสที่ตกอยู่ในมือของกลุ่มปฏิรูป และยังมีระดับค่อนข้างต่ำ ไม่สามารถผลิตอาวุธพลังงานเวทมนต์ชนิดที่ทำให้เขามีปัญหามากมายได้ วิธีการของศัตรูนั้นแข็งแกร่งและการกระทำของพวกเขาก็รวดเร็ว องค์กรที่สามารถก่อให้เกิดความวุ่นวายเช่นนี้ได้นั้นไม่เป็นที่รู้จักในระบอบเทวทิปไตยหรือในโลกภายนอก แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหน่วยข่าวกรองของระบอบเทวราชาไม่มีข้อมูลที่คล้ายคลึงกันเลย ไม่ว่าพวกเขาจะเพิ่งก่อตั้งเมื่อไม่นานมานี้ และยังไม่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง หรือไม่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งใน เรซูเร็ก ของไอเรสเซล แต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม พวกเขาก็ไม่มีเหตุผล และไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น มันไม่สมเหตุสมผลเลย คนพวกนี้ตั้งใจที่จะโจมตีกาเลีย ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ไม่สำคัญจริงหรือ ดาเบิร์ตวางมือบนคางของเขาพยายามคิดหาคำตอบ แต่ก็คิดไม่ออก รออ จู่ๆดูเบิร์ตก็นึกถึงเด็กสาวที่กาเลียจับมาได้จากที่ไหนสักแห่งก่อนหน้านี้ ซึ่งก็คือหญิงสาวที่ผสมผสานออร่าธาตุปีศาจและธาตุแสงเข้ากับเธอ แม้ว่าเธอจะดูอ่อนแอมากสำหรับเขา แต่เมื่อเธอมาถึงเธอก็ถูกผูกไว้ด้วยโซ่ที่ใช้ควบคุมเหล่าหลอดแห่งโลกอื่น แล้วกาเลียจับตัวคนที่เธอไม่ควรแตะต้องไปหรือเปล่า เย่เฉินซิงมองไปที่ประตูเหล็กตรงหน้าเธอ ยกมือขึ้นตรงๆแล้ว แสงสีฟ้าก็สว่างขึ้นประตูเหล็ก ถูกบดจนกลายเป็นเศษโลหะทันที เสียงประตูเหล็กที่ถูกทำลายทำให้กาเลียซึ่งกำลังทรมานหลัวเฉียนเย่ตกใจ เธอหันศีรษะไปทันที จากนั้นรูม่านตาของเธอก็หดตัวอย่างรุนแรง ความกลัวแพร่กระจายไปทั่วร่างกายของเธอในทันที กาเลียรู้สึกว่าร่างกายของเธอแข็งทื่อราวกับว่าเลือดของเธอถูกแช่แข็ง เธอไม่เคยจินตนาการมาก่อนว่าเธอจะได้เห็นการมีอยู่ของเธอที่เธอเคยกลัวมากที่สุดอีกครั้ง เป็นไปไม่ได้ ตอนนี้คุณคงยังไม่ได้เดินออกจากเทือกเขาแห่งความสิ้นหวังแน่ๆ คุณไม่มีทางปรากฏตัวที่นี่ได้หรอก กาเลียสั่นสะท้าน ขณะที่เธอส่งพลังเวทมนต์เข้าไปในสร้อยข้อมือเวทมนต์ที่ข้อมือของเธอ กรอทองคำส่องแสงออกมา แต่ถึงกระนั้นความกลัวในใจของเธอก็ไม่ได้ลดลงเลย ความเจ็บปวดจากความทรงจำของเธอดูเหมือนจะกลับมาปรากฏบนร่างกายของเธออีกครั้ง กาเลียรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก เธอยังคงจำได้ว่าในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตก่อนหน้านี้ คนคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเธอนี่เองที่ทำให้เธอเข้าใจว่าการมีชีวิตที่เลวร้ายกว่าความตายหมายถึงอะไร เย่เฉินซิงเพิกเฉยต่อคนคนนี้ที่ดูเหมือนจะกำลังโวยวายและเดินตรงไปหาคนที่ถูกมัดไว้กับเก้าอี้ เมื่อเข้าไปใกล้ เย่เฉินซิงก็เห็นสภาพของเด็กสาวที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ ข้อมือของเธอเต็มไปด้วยบาดแผลจากมีดสะเก็ด และยังมีบางแผลที่เพิ่งหายดี โดยมีกลิ่นยาอ่อนๆที่ยังไม่จางหายไปเด็กสาวหมดสติไปแล้วใบหน้าของเธอมีรอยไหม้ แก้มข้างหนึ่งบวม และมีรอยเลือดแห้งเล็กน้อยที่มุมปากของเธอ เย่เฉินซิงไม่ได้พูดอะไร แต่ความรู้สึกกดดันอันน่าอึดอัดก็แผ่ซ่านไปทั่วห้องใต้ดินเล็กๆแห่งนี้ ทันที กระดูกสีน้ำเงินแตกออกมาจากพื้น ปิดกั้นกาเลียไว้โดยตรงโล่บนร่างกายของเธอไม่มีปฏิกิริยาใดๆต่อกระดูกสีน้ำเงินเหล่านี้ กระดูกสีฟ้าแทงเข้าที่คางของกาเลียโดยตรง ทำให้เธอพูดไม่ออก โดยปกติแล้วกระดูกสีฟ้าเหล่านี้จะไม่ฆ่าเธอ แต่จะทำได้แค่ป้องกันไม่ให้เธอทำอะไรได้เท่านั้น ตราบใดที่เธอไม่เคลื่อนไหวเย่เฉินซิงไม่เสียเวลาอีกต่อไป เธอตรวจสอบโซ่ที่ผูกมัดหลัวเฉียนเย่ก่อน จากนั้นจึงหยิบกุญแจออกมาเพื่อปลดล็อกโซ่เหล่านั้นจากคลังสินค้าของท่านหลอด และปลดล็อกโซ่ของท่านหลอดทีละเส้น เมื่อเธอมาถึงเสาไม้บางๆสองต้นที่จับมือของลูโอเคียนอยู่ไวเย่เชงซิง ก็ควบแน่นมีดสั้นเปื้อนเลือดแล้วตัดมันออกทันที หลังจากนั้นเย่เฉินซิงก็หยิบม้วนกระดาษสีเขียวออกมาแล้วฉีกมัน ม้วนกระดาษนั้นถูกไฟเผาไหม้ทันที และแสงสีเขียวอ่อนๆก็ปกคลุมหลัวเฉียนเย่ที่หมดสติอยู่ เมื่อเห็นบาดแผลบนร่างกายของลูโอ เคียนยูค่อยๆรักษาตัวเย่เฉินซิงก็ถอนหายใจด้วยความโล่งใจ แม้ว่าเธอจะเห็นว่าเย่เฉินซิงไม่ได้สนใจเธอ แต่กาเลียก็ไม่สามารถวิ่งหนีได้เลย กระดูกสีน้ำเงินประหลาดถูกแทงจนแทบแตก การเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยก็ทำให้เธอเจ็บปวดอย่างมาก กาเลียรู้สึกเสียใจเธอไม่ควรพาลัวเชียนเย่มาที่นี่ หลังจากกลับมาสู่อดีตในที่สุด เธอไม่อยากตายอีก แต่ไม่ว่าเธอจะอธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งแสงสว่างในใจของเธออย่างไร เธอก็ถูกกำหนดให้พบกับจุดจบที่เลวร้ายในวันนี้ สแปลช เสียงเนื้อหนังฉีกขาดดังขึ้น ภายใต้การควบคุมของแสงสีน้ำเงิน มือของกาเลีย ซึ่งสวมเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ถูกฉีกออกอย่างรุนแรง และโล่บนร่างกายของเธอก็สลายไปด้วยเช่นกัน กระดูกสีฟ้าหายไป และกาเลียก็ล้มลงบนพื้นทันที ตามมาด้วยเสียงคร่ำครวญอันเจ็บปวด เย่เฉินซิงหยิบสร้อยข้อมือ ทองคำที่หล่นอยู่บนพื้นขึ้นมา กอดหลัวเฉียนเย่แล้วจากไปโดยไม่หันกลับมามองกาเลียมองดูแผ่นหลังของเย่เฉินซิงหายเข้าไปในทางเดิน โดยรู้สึกมึนงงเล็กน้อย ไหน ไม่ได้ฆ่าเธอเหรอ ผู้หญิงบ้าคนนั้นไม่ได้ฆ่าเธอจริงๆเหรอ กาเลียใช้พลังศักดิ์สิทธิ์รักษามือที่ถูกตัดขาดของเธอ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยพิษ คุณจะต้องเสียใจกับเรื่องนี้ ไนท์กาเลียรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างตกลงมาบนหลังของเธอ เธอหันไปมองด้วยความสับสน และเห็นแมลงสีน้ำตาลตัวหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะคล้ายตะขาบ ขนาดประมาณกำปั้นในทันใดนั้น ความตื่นตระหนกก็พุ่งเข้ามาในหัวใจของกาเลียอีกครั้ง ตามมาด้วยความเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่หลังของเธอ แต่กาเลียไม่มีเวลาทำอะไรอีกต่อไป ไม่ อา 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 หนึ่งในผลงานชิ้นเอกของกลุ่ม Fallen Star Cirque Elder ในดินแดนหลัก หน่วย Fallen Star Cirque เฉพาะทาง หน่วยฟิวเซอร์ หน่วยนี้ทำหน้าที่แทนที่และผสานกระดูก เส้นประสาท และแม้แต่จิตวิญญาณของเหยื่อเข้าด้วยกัน แม้ว่าร่างกายและความทรงจำของเหยื่อจะยังเป็นแบบเดิม แต่พวกมันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เมื่อสร้างหน่วยนี้ เย่เชงซิงได้ให้แกลดซึ่งเป็นผู้ใช้เวทมนต์วิญญาณ เข้าร่วมด้วยเป้าหมายในการทำให้ความสามารถในการแทนที่ของฟิวเซอร์แข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่ผู้ที่อยู่ภายนอกจะไม่สามารถค้นพบข้อบกพร่องใดๆได้เลย กระบวนการหลอมรวมของฟิวเซอร์นั้นเจ็บปวดมากสำหรับเหยื่อ ทั้งวิญญาณและร่างกายจะรู้สึกเจ็บปวดราวกับถูกเฉือนเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างช้าช้าเย่เฉินซิงจะปล่อยบางสิ่งที่เคยทรมานหลัวเฉียนเย่ไปได้อย่างไร